กลับมาแล้วพระเอกอย่างอิตาโดริยูจิกับภารกิจสำคัญ ในการที่เขานั้นจะต้องสังหารราชาคำสาปอย่างสุคุนะเพื่อแก้แค้นให้กับอาจารย์ของเขาอย่างโกโจซาโตรุ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าใครนะครับได้ติดตามมหาเวทผนึกมารในช่วงนี้นะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่เนื้อเรื่องนั้นเข้มข้นที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เคยมีมา แต่ก็ต้องขอเตือนก่อนละกันนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับก็จะไปแฉลบละกันนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาของมังงะวันพีซในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นะครับที่หลุดมานะครับซึ่งไอความสำคัญเลยของตอนนี้นะครับแล้วก็น่าสนใจสุดๆด้วย คือในตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นั้นอิตาโดริยูจินะครับพระเอกตัวจริงของมหาเวทผนึกมารตั้งแต่เล่มหนึ่งนะครับมายันเล่มปัจจุบันนี้ต้องย้ำว่าเล่มหนึ่งนะเพราะถ้าหากไปนับเล่มศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นของยูตะใช่ไหมซึ่งแน่นอนอ่ะเราพูดถึงยูจิเนาะยูจิเนี่ยก็คือเป็นพระเอกของมหาเวทผนึกมารนะครับแต่ในช่วงหลังๆพอโกโจซาโตรุของเรานั้นกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นเอาพี่ยูจิของเรานั้นว่าโหบทเนี่ยก็จืดจางสุดๆเลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้ยูจิเนี่ยก็ได้มีบทบาทกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการที่ต้องต่อกรกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะซึ่งหลายคนนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งผมเองนะครับก็เกิดคำถามเลยครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับด้วยฝีมือความสามารถของยูจิเนี่ยถ้าเราแบบไม่อวยเลยนะจริงๆไม่ต้องอวยหรอกทุกคนรู้อยู่แล้วฝีมือความสามารถของยูจินั้นค่อนข้างต่างกันมากเลยในการต่อสู้ในการต่อกรกับสุคุนะและยูจิของเรานั้นจะไปสู้กับสุคุนะได้ยังไงนะครับซึ่งไอเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มก็รบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเพื่อช่องของผมนั้นจะได้มุ่งทะยานไปหนึ่งล้านซับนะครับมันใกล้แล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นก่อนอื่นเลยนะครับอย่างแรกนะครับไอประเด็นที่ว่ายูจินั้นจะได้ต่อกรกับสุคุนะเนี่ยผมว่าหลังจากการจากไปของโกโจผมว่าก็ร้อยทั้งร้อยอยู่แล้วแหละครับทุกคนนั้นก็รู้แหละนะครับว่าเดี๋ยวยูจิเนี่ยจะต้องมีบทบาทในการต่อสู้แน่นอนนะครับและคงจะได้ต่อสู้กับสุคุนะนั่นแหละแต่ประเด็นที่มันสำคัญที่สุดเลยนะครับด้วยฝีมือความสามารถของยูจิที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับมันจะไปสู้กับสุคุนะได้ยังไงเพราะขนาดตัวเทพตัวตึงนะครับอย่างคาชิโมะฮาจิเมะนะครับที่แบบว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยเนี่ยที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนะครับยอมแบบว่าเอาวิญญาณของตัวเองนะครับแยกออกมานะครับเพื่อมาอยู่ในยุคสมัยนี้เพื่อต่อกรนะครับกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะที่เขานั้นอยากจะเจอนะครับอยากจะท้าไฟสุดๆเลยอยากจะรู้แหละครับว่าเขานั้นสามารถต่อกรกับสุคุนะได้หรือเปล่านี่ขนาดตัวตึงตัวท็อปขนาดนั้นนะครับเฮียแกนะอยู่ได้เพียงแค่สองตอนเท่านั้นนะคือสองตอนในการต่อสู้นะครับก็เรียบร้อยในทันทีซึ่งถามว่านะครับสู้กับไอ้แก่สาคุสุคุนะได้ไหมนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆแบบไม่ลำเอียงเลยแหละครับว่าโอ้โหมันสู้แทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าฮาจิเมะนั้นจะมีการ boost พลังนะครับความสามารถของตัวเองขึ้นมาแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ถูกพลังตะข่ายนะครับของสุคุนะในการเฉือนเนี่ยแหละครับโอ้โหเรียกได้ว่าโหดสุดๆเลยนะคือตายไปนะครับแบบไร้เยื่อใยของจริงเลยนะครับคือแบบอย่างนี้เลยเหรออาจารย์ทำไมเขียนให้สุคุนะมันโหดขนาดนี้เล่นเอานะครับใครที่เป็นแฟนคลับฮาจิเมะอย่างผมก็ชอบนะเพราะว่าเท่ไงเทพสายฟ้าของเรา ก็เดี้ยงลงไปนะครับภายในแค่สองตอนเท่านั้นนะครับโอ้โหเรียกว่านกกระจอกมันยังกินน้ำเลยนะเร็วเหลือเกินซึ่งในท้ายที่สุดนะครับก็เป็นยูจินี่แหละที่เข้าสู่สนามรบต่อนะครับแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะมาพร้อมกับทนายความนะครับอย่างฮิกุรุมะด้วยนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดานะฮิกุรุมะเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะตุยนะครับเป็นรายต่อไปแน่นอนนะครับก็คือมาซะขนาดนี้แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าผิดคาดเหมือนกันนะที่ไอคนที่มาต่อสู้รายต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่มากิแล้วก็ยูตาตอนแรกก็คิดว่าก็น่าจะมากิแล้วก็ยูตานะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือให้ทางด้านของยูตานั้นเนี่ยเป็นไพ่ตายสุดท้ายในการต่อสู้นะครับเลยทำให้ในตอนนี้ยูจินั้นนะครับก็เลยต้องกระโดดลงมาในการต่อสู้นะครับกับสุคุนะและสิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือไอตอนที่กระโดดลงมาเนี่ยยูจิเนี่ยเหมือนกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับมือของตนเองนะครับโดยการใช้ปากนี่แหละในการงับอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเลยนะว่ายูจินั้นนะครับทำอะไรคือมันก็มองได้สองมุมนะมุมแรกเนี่ยยูจินั้นนะครับอาจจะใช้อุปกรณ์สายเวทก็ได้นะครับที่ก็ไม่รู้นะอยากจะยืมมาจากยูตะหรือใครก็แล้วแต่ในการต่อสู้ก็ได้แต่ถ้าแบบนั้นนะครับก็ดียูจิของเรานั้นนะครับได้มีลูกเล่นมีอาวุธใหม่ๆในการต่อสู้บ้างเพราะตอนนี้เฮียแกนั้นก็ใช้ของนะครับซ้ำซากจำเจซะเหลือเกินหรือถ้ามองอีกมุมนึงนะครับเอาแบบเทพๆไปเลยนะยูจินั้นนะครับอาจจะกินเนื้อของตนเองกินเลือดของตนเองก็ได้หรือใช้พลังเลือดของตนเองเพราะอย่าลืมว่าพี่ชายของเขานั้นนะครับก็มีพลังนี้ใช่ไหมในการต่อสู้อาจจะบอกยูจิมาแต่ตรงนี้ผมให้น้ำหนักน้อยนะเพราะว่ายูจิเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนของตระกูลคาโมะไงแล้วมันจะไปใช้นะครับไอวิชาเลือดได้ยังไงอาจุดนี้นะครับก็เลยขอตะเอาไว้ก่อนแต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือด้วยความที่ว่ายูจินั้นเป็นคันคำสาปนะครับบางทีแล้วเขาอาจจะรู้ trick อะไรบางอย่างก็ได้ในการปลุกพลังของตนเองในการใช้อ่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็ออกจากแนวเทพๆเว่อร์ๆไปเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าถามผมนะผมว่าก็น่าจะเป็นอุปกรณ์สายเวทมากกว่านี่แหละในการต่อสู้แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจละกันนะครับคือในตอนนี้สุคุนะนั้นเนี่ยก็คือจะกินนิ้วตัวเองไปทั้งหมดสิบเก้านิ้วแล้วแล้วก็จะมีซากมัมมี่อีกหนึ่งนะครับซึ่งในเรื่องก็ได้มีการบอกเลยครับว่าอันนี้เนี่ยมันก็เทียบเท่านะครับกับสุคุนะเนี่ยก็คือได้กินยี่สิบนิ้วแล้วความสามารถเท่าเทียมกันเลยซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือเท่ากับว่ามันก็ยังเหลืออีกหนึ่งนิ้วนี่ของสุคุนะและไอหนึ่งนิ้วนั้นนะครับผมว่าอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญของเรื่องเลยด้วยซ้ำซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในแง่ด้านพลังนั้นแน่นอนหนึ่งนิ้วนั้นมันจะไปสู้นะครับกับสิบเก้านิ้วนะครับบวกกับหัวมัมมี่เนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมจะหมายถึงเลยก็คือจุดแรกเริ่มเดิมทีละกันนะครับตอนที่ยูจิเนี่ยจะเข้ามาวงการคุณไสยตอนแรกเนี่ยก็คือเฮียแกก็ค่อนข้างตัดพ้อกับชีวิตเนาะหลังจากที่ปู่ของตัวเองตายไปนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือก่อนที่จะกินนิ้วของสุคุนะไปเนี่ยก็ feel แบบว่าอยากจะทำประโยชน์ให้คนอื่นนะทำอะไรทำไอ้นี่และเขานั้นก็ถูกนะครับโทษประหารชีวิตอยู่แล้วซึ่งจุดนี้น่าสนใจนะผมว่าด้วยความเป็นอาจารย์เกเกและการแกเนี่ยค่อนข้างจะ dark พอควรเลยนะในการเขียนการ์ตูนยิ่งช่วงหลังๆเราก็จะเห็นเลยแหละครับว่าการ์ตูนของแกนั้นค่อนข้างจะ dark นะครับเผลอๆผมว่าเนี่ยการที่มีอยู่ของสุคุนะในตอนนี้นะครับและหากยูจินั้นกินนิ้วที่เหลือไปหนึ่งนิ้วมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีหรือว่าเป็นการยืนยันแหละครับว่าถ้าหากจะจัดการสุคุนะได้จริงๆนิ้วนั้นจะต้องไปทั้งหมดด้วยเช่นกันก็หมายถึงว่านะครับไอ้พวกที่กินนิ้วของสุคุนะนั้นก็ต้องตายไปด้วยเช่นกัน บางทีแล้วมันอาจจะเป็นการเสียสละครั้งหนึ่งเลยนะครับของยูจินะครับพระเอกของเรื่องนี้อาจจะต้องตายนะครับเพื่อเป็นการสังเวยในเรื่องนะครับให้ทางด้านของสุคุนะนะเนี่ยที่เป็นราชาคำสาปนะครับเกินต้านทานในตอนนี้เนี่ยจะต้องเสียชีวิตลงไปนะครับพร้อมกับเขาซึ่งถามว่าแปลกไหมถ้าเป็นแบบอาย้อนไปสิบปียี่สิบปีก่อนผมว่าก็แปลกนะที่พระเอกของเรื่องนั้นจะตายนะครับแต่นะครับการ์ตูนในตำนานในยุคปัจจุบันนี้ผมไม่เอ่ยแล้วกันเดี๋ยวมันจะ spoil นะครับแต่อนิเมะเขากำลังจะมาแล้วมันก็มีการตายนะครับของพระเอกด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้บางทีแล้วการตายของพระเอกของเรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเสียหายอะไรขนาดนั้นถ้ามันเป็นจุด impact ของเรื่องจริงๆจุดที่ทำให้เนื้อเรื่องนั้นนะครับจบลงอย่างบริบูรณ์นะครับจึงทำให้นิ้วชิ้นสุดท้ายนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญและถ้าหากยูจิยอมเสียสละตนเองนะครับไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็แล้วแต่ในการกินนิ้วชิ้นสุดท้ายไปนะครับและนะครับเป็นตัวแปรที่ทำให้สุคุนะตายลงไปด้วยเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเป็นอะไรที่มันสมบูรณ์ตามเนื้อเรื่องเพราะอย่าลืมว่ามหาเวทผนึกมารจริงๆแล้วมันมีพระเอกสองคนนะยูตะก็นับว่าเป็นพระเอกนะครับเพราะว่ามาจากเล่มศูนย์แต่ในท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะออกอีกแง่มุมหนึ่งก็ได้ก็คือยูจิไม่ตายแต่อาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่เชื่อได้ว่านะครับการมาต่อสู้ของยูจิครั้งนี้มันจะเป็นตัวแปรที่สำคัญผมบอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่จบกันในยกแรกอาจจะมียกสองแต่ยกแรกยูจิอาจจะแพ้ไปก็ได้และอาจจะฟื้นแล้วก็เพิ่มพลังมาก็แล้วแต่แล้วก็มาสู้ต่อในยกสองนะครับเพราะในตอนนี้ด้วยสเกลพลังของยูจิเราก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยแหละครับว่ามันไม่สามารถต่อกรกับสุคุนะได้แน่นอนแต่ถ้ามีการอัพมานะครับแบบรัวๆของจริงในช่วงท้ายๆอ่ะจุดนั้นนะครับก็เริ่มน่าสนใจแล้วว่ายูจินั้นจะสามารถต่อกรกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะได้ยังไงและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าการที่ยูจินั้นกลับมาในการต่อสู้พระเอกมาแล้วนะแจ๊ะนะครับมันจะเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับจะรู้เหมือนกันแต่ละคนนั้นคิดว่ายูจินั้นจะสามารถต่อกรกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะได้หรือเปล่าและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กดติดตามฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ